ขึ้นนก ห้ามไกล
เวลาเนี่ยตรงหลับตาดูเยอะมันจะได้ไม่ต้องนึกมองอะไร
แต่ไม่บรรจุล่ะ
บรรจุ
บรรจุเรียบร้อยใช้เครื่องยิงปลอดภัย
เปิดห้ามไกล ลั่นไกลยิงไปแล้ว
ลูกจรวดไม่ทำงาน
ลูกจรวดไม่ทำงานรอคอย5 วินาที 1,001 1,002 1,003 1,004 1,005ยิงไปแล้ว
พูดไปดิ
ถึงไปแล้วทราบแล้ว
ลูกจรวดไม่ทำงาน
ลูกจรวดไม่ทำงาน รอคอย5 วินาที 1,001 1,002 1,003 1,004 1,005
พูดด้วยขึ้นนก
ขึ้นนก
ยิง
ยิงไปแล้ว
ลูกจรวดไม่ทำงาน
ลูกจรวดไม่ทำงาน
ไม่พูดอีกอะ
ขึ้นนกข้ามไกล
ขึ้นนกห้ามไกลรอคอย2 นาที 1,001 เอ้ย1 นาที2 นาที
เลิก
เลิกบรรจุ
เลิกบรรจุเรียบร้อย
เปิดห้ามไกล ลั่นไกลรอคอย
เวลาเนี่ยพูดด้วยเพราะ